ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งมีนักเรียนชายคนหนึ่งชื่อบ่าวอามบ่าวอามมีนิสัยชอบแกล้งเพื่อนคนอื่น โดยเฉพาะป๋าบอลซึ่งเป็นเด็กที่ใจดี และไม่ค่อยโต้ตอบใคร บ่าวอามชอบแกล้งป๋าบอลหลายรูปแบบทั้งซ่อนของซ่อนรองเท้าหรือแม้แต่ใช้คำพูดเยาะเย้ยต่อหน้า เพื่อนนป๋าบอลรู้สึกเสียใจ และอับอายทุกครั้ง แต่ก็ทำได้แค่เงียบและเดินเลี่ยงไป วันหนึ่งบ่าวอามแกล้งป๋าบอลอีกครั้งโดยการเอาสมุดการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ที่สำคัญของป๋าบอลไปซ่อนไว้ในถังขยะป๋าบอลตามหาสมุดไม่เจอจึงร้องไห้ออกมาด้วยความสิ้นหวัง เพราะสมุดเล่มนั้นมีงานที่ต้องส่งในวันรุ่งขึ้น แต่มีเพื่อนคนหนึ่งเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงบอกอาจารย์อาจารย์จึงเรียกบ่าวอามมาพบ บ่าวอามถูกทำโทษ และถูกเรียกผู้ปกครองมาพูดคุยเขาถูกหักคะแนนความประพฤติ และต้องขอโทษป๋าบอลอย่างเป็นทางการต่อหน้าชั้นเรียน บ่าวอามรู้สึกอับอายมากที่ต้องมาเผชิญหน้ากับผลของการกระทำของตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกแย่ที่สุดคือการเห็นสีหน้าเศร้าสร้อยของป๋าบอล ป๋าบอลไม่โกรธแต่พูดกับบ่าวอามว่าอามหาวิทยาลัย ฉันไม่โกรธนายนะ แต่ฉันอยากให้นายรู้ว่าการแกล้งคนอื่นไม่ได้ทำให้นายดูดีขึ้นเลยคำพูดของป๋าบอลทำให้บ่าวอามสำนึกผิดอย่างลึกซึ้งเขารู้แล้วว่าการหาความสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง อ๋อตั้งแต่นั้นมาบ่าวอามก็พยายามเปลี่ยนนิสัยเขากลับไปเป็นเพื่อนที่ดีกับป๋าบอลและหันมาใช้ความสามารถของตัวเองในการสร้างความสุขและเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นอย่างสร้างสรรค์แทน ข้อคิดที่ได้การแกล้งผู้อื่นอาจนำมาซึ่งความสนุกชั่วคราว แต่สุดท้ายแล้วมันจะนำมาซึ่งความอับอาย และความรู้สึกผิดการกระทำทุกอย่างมีผลตามมาเสมอ เราควรใช้เวลาของเราในการสร้างสรรค์และทำความดีมากกว่าการสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ